Mitsubishi กำลังนำแบรนด์สำนักแต่ง RALLIART กลับมาโลดแล่นในวงการอีกครั้ง หลังจากมีการยืนยันออกมาเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา พร้อมกันนี้ยังเผยภาพปิกอัพ Mitsubishi Triton พร้อมชุดแต่ง RALLIART สันนิษฐานว่าจะเป็นโมเดลแรกของสำนักแต่งดังกล่าว สำนักแต่ง RALLIART ก่อตั้งขึ้นครั้งแรกในยุโรปปี 1983 มีการเข้าร่วมการแข่งขัน World Rally Championship และได้รับชัยชนะจากการแข่งขันหลายรายการ นอกจากนี้ยังมีการต่อยอดโมเดลของ Mitsubishi กับชุดแต่งและการอัปเกรดสมรรถนะ ก่อนจะยุติบทบาทลงไปในปี 2010 การกลับมารอบ 11 ปีในครั้งนี้ ถูกเปิดเผยโดยรายงานทางการเงินของ Mitsubishi ในตลาดอาเซียน ซึ่งหนึ่งในหัวข้อการรายงานที่น่าสนใจ คือการกลับมาของแบรนด์ดังกล่าวนั่นเอง ซึ่งในอนาคตจะมีการแนะนำ part ชิ้นส่วน และอุปกรณ์ตกแต่ง รวมถึงการเข้าสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตอีกครั้ง จากการเปิดเผยของ Mitsubishi จะมีภาพประกอบเป็นปิกอัพ Triton ที่จะมาในตัวถัง double cab 4 ประตู พร้อมโหลดให้เตี้ยกว่า standard และเพิ่มชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งกันชนหน้า เปลี่ยนล้อและยางใหม่ พร้อมสติกเกอร์ค่าตัวรถ นับว่าเป็นการอัปเดตข่าวสารที่น่าตื่นเต้นไม่น้อยเลยนะครับ หวังว่าเราจะได้เห็นอะไรเด็ดๆต่อจากนี้